ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนูคูปองเงินสด ไปที่เซลล์ เลือกโปรโมชั่น เลือกเมนูโปรโมชั่น มาที่แท็บคูปองเงินสด โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ส่วน ส่วนแรก ตัวกรองการค้นหา ส่วนที่ สอง ตารางแสดงข้อมูล ส่วนที่ สาม เครื่องมือการใช้งาน ในส่วนของตัวกรองการค้นหา สามารถค้นหาจากคูปอง เช่นรหัสคูปอง รายละเอียด ยอดของคูปอง ค้นหาวันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุด สาขา และสถานะ มาในส่วนของตารางแสดงข้อมูล จะเป็นการแสดงข้อมูลของคูปองที่ได้สร้างเอาไว้ ยอดคูปอง วันที่เริ่ม วันที่หมดอายุ คูปองทั้งหมด คูปองคงเหลือเท่าไหร่ มาที่เครื่องมือการใช้งาน ปุ่มแรก เพิ่ม เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างเพิ่มคูปองเด้งขึ้นมา จะมีด้วยกัน สอง ส่วน ส่วนแรก กรอกข้อมูลของคูปอง ส่วนที่ สอง การเลือกสาขาว่าคูปองนี้จะใช้งานในสาขาไหนได้บ้าง ส่วนที่ สอง การเลือกสาขาว่าคูปองนี้จะใช้งานในสาขาไหนได้บ้าง กรอกข้อมูลของคูปอง ต่อมาเลือกสาขาว่าคูปองนี้จะใช้งานในสาขาไหนได้บ้าง เมื่อกรอกข้อมูลและเลือกข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วกดบันทึก เมื่อสร้างคูปองสำเร็จ ข้อมูลก็ถูกนำเข้ามาใส่ในตาราง ต่อมา ปุ่มแก้ไข ต่อมา ปุ่มแก้ไข เลือกข้อมูลที่ท่านต้องการแก้ไข มาที่วิธีการใช้งานคูปอง ให้มาที่หน้าขาย โดยขายอยู่ที่เซลล์ เลือกข้อมูลสินค้า เมื่อกดเลือกสินค้าเสร็จแล้วให้ทำการกดชำระเงิน และให้มาที่ช่องชำระคูปอง ให้นำเลขที่ของคูปองมาใส่ที่ช่องนี้ กลับมาที่หน้าคูปอง กดข้อมูลที่เราได้สร้าง กดแก้ไข จะเห็นได้ว่าจะมีเลขข้อมูลของคูปอง ให้นำเลขนี้ไปกรอกที่ช่องชำระเงิน กรอกเลขที่คูปอง กดค้นหา จะเห็นยอดเงินของคูปองที่เราได้ใช้ ก็จะมียอดเงินของคูปองแสดงขึ้นมา และยอดสุทธิของเราจะเหลือ ห้าร้อย บาท กดชำระเงิน กดค้นหาอีกครั้ง เมื่อเราชำระเงินด้วยคูปองเสร็จแล้ว ยอดคูปองคงเหลือจะมีการลดลง เพราะมีการใช้งานคูปองนี้ไปแล้ว ต่อมา ปุ่มแก้ไข เลือกคูปองที่ต้องการแก้ไข เมื่อกดแก้ไขแล้วจะเป็นการแก้ไขข้อมูลของคูปอง เช่น แก้ไขข้อมูลสาขาที่ต้องการให้ใช้งาน แก้ไขยอดคูปอง แก้ไขหมายเหตุ และสามารถลบคูปองตรงนี้ได้ เมื่อแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วกดบันทึก ถ้าเรามีการลบคูปองออก จะไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก เมื่อแก้ไขข้อมูลสำเร็จ ข้อมูลของคูปองก็จะถูกแก้ไขให้ ขอข้ามมาที่ปุ่มต่อมา พิมพ์คูปอง เลือกข้อมูลคูปองที่ต้องการพิมพ์ เมื่อกดพิมพ์แล้วจะมีหน้าต่างพิมพ์คูปองเด้งขึ้นมา สามารถเลือกข้อมูลการพิมพ์ได้ เมื่อกดเลือกข้อมูลเสร็จแล้วให้ทำการกดบันทึก จะเป็นการพิมพ์ข้อมูลคูปองออกมา จะเป็นการพิมพ์ข้อมูลคูปองออกมา ปุ่มต่อมา ปิดการใช้งาน เลือกข้อมูลคูปองที่ต้องการปิดการใช้งาน เพียงเท่านี้ก็เป็นการปิดการใช้งานคูปองเรียบร้อย ถ้าต้องการดูข้อมูลอีกครั้ง ให้มาที่ช่องสถานะ เลือกเป็นดูเฉพาะที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าดูทั้งหมด ก็จะเห็นข้อมูลคูปองของเราที่มีการปิดการใช้งาน สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนูคูปองเงินสดก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ